สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรม หรืออากาศที่หายใจ หรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัย
อ่าจุดประสงค์แรก ๆ เลยก็คืออ่าเรารณรงค์มาทุกวิถีทางใช่ไหมคะแล้วแบบแต่หลักใหญ่ ๆ เลยเราก็คือด้วยจังหวัดนครราชสีมานะคะเราเป็นอ่าสังคมเมืองใช่ไหมคะทีเนี้ยทุกบ้านต้องมีในเรื่องของการใส่บาตรอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราก็เลยเราจะทำยังไงที่ที่เราจะหาทางเลือกอีกทางหนึ่งอะค่ะว่าที่เราจะช่วยกันดูแลสุขภาพพระสงฆ์ก็เลยคิดว่าทุกคนด้วยด้วยระยะเวลาที่เร่งรีบด้วยภาระหลาย ๆ อย่างในวิถีชีวิตประจำวันนะคะอ่าหนึ่งในนั้นคือทุกคนก็ต้องสะดวกต่อการซื้ออาหารหนูก็เลยเราทำยังไงที่เราจะไปติดต่อร้านอาหารได้ ร้านอาหารไหนที่จะร่วมมือกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบคุยกับทางอาจารย์จงจิตก่อนเกริ่นไว้ก่อนแต่ณตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่ร้านจะร่วมมือกับเราไหมแล้ววันหนึ่งหนูก็เลยลองเข้าไปในตลาดคือเลือกที่เป็นชุมชนของวัดบูรนะคะเนื่องจากว่าหนูได้ไปทำกิจกรรมที่วัดบูรอย่างต่อเนื่องจนคุ้นเคยกับไม่ว่าจะเป็นศูนย์แพทย์วัดบูรนะคะเป็นอ่าพระเป็นท่านเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นน้องเณรต่างๆแล้วก็อสมแล้วก็ประชาชนในในรอบของวัดบูรเราก็เลยอ่ะงั้นตลาดวัดบูรเนี่ยแหละแล้วเป็นตลาดเช้าอะค่ะหนูก็เลยลองไปสังเกตการณ์ก็เห็นว่าอุ๊ยตรงเนี้ยมีพระสงฆ์เดินบิณฑบาตจำนวนเยอะแล้วก็มาจากหลากหลายวัดด้วยไม่ใช่แค่วัดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยลองไปเดินดูแล้วก็ลองสุ่มดูอย่างเงี้ยค่ะก็แอบดูก็เห็นร้านอาหารร้านนึงอะค่ะได้ขายอาหารแล้วก็มีมีมีลูกค้าเยอะมากก็เลยเล็งไว้ว่าร้านนี้แหละเดี๋ยวเราลองลองเสี่ยงคุยดูอะไรเงี้ยในตอนแรกที่ไปเขาก็ไม่รู้จักเราเราก็ไม่รู้จักเขาอะไรเงี้ยเขาก็กลัวๆเฮ้ยคุณมาทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็คืออธิบายให้ให้ให้เจ้าของร้านฟังเขาก็เลยอ่ะลองก็ได้ค่ะพอเมื่อเขาตอบว่าลองก็ได้แล้วปุ๊บแบบหนูก็เอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรต่อดีเราจะเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบงั้นเราก็ต้องวางแผนว่าหนึ่งเราจะต้องไปในตลาดเช้าเนี่ยทุกวันเลยตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อที่จะดูว่าประชาชนเลือกอะไรใส่บาตรเลือกซื้ออาหารแบบไหน จากร้านร้านร้านของตัวอย่างที่เราเราลองลองจับมือกับเขาอะค่ะก็ไปเท่าที่ไปยืนสังเกตค่ะเขาก็จะซื้อตามหลากหลายแต่เท่าที่หนูได้ได้ได้ดูออกมาก็คือหนึ่งในเรื่องของงบประมาณมันเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่เขาจะเลือกซื้ออาหารใส่บาตรนะคะแล้วก็ความง่ายความที่แบบหยิบง่ายแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนคล่องความคล่องตัวในการที่จะเลือกใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่สังเกตจากที่ร้านก็คือร้านแม่นะคะได้มีในเรื่องของข้าวกล้องแต่ตอนที่สังเกตตอนแรกเลยเนี่ยข้าวกล้องจะไม่เยอะนะคะจะมีปริมาณน้อยแต่ข้าวขาวที่เป็นถุงอะค่ะแม่จะทำในปริมาณค่อนข้างเยอะแล้วคนที่ซื้อใส่บาตรปุ๊บก็จะเป็นข้าวขาวเสียส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะไม่ได้เลือกว่าฉันจะต้องเอาข้าวกล้องฉันจะต้องเอานู่นนี่นั่นแต่แล้วร้านแม่ก็ยังไม่ได้รู้ว่าจะต้องเอาอะไรก็คือถ้าลูกค้าบอกเอาใส่บาตรแม่ก็จะหยิบเป็นเอาเอาที่ง่ายที่สุดก็คือข้าวขาวเขาจะมีปริมาณเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหยิบใส่แต่เมนูที่ในร้านอาหารของแม่นะคะก็จะมีเมนูที่เป็นสุขภาพคละเคล้ากันก็จะมีทั้งแบบมีแกงกะทิก็มีนะคะมีน้ำพริกก็มีมีผัดมีหลากหลายให้ให้ให้ทุกคนให้ลูกค้านะคะได้เลือกแล้วพอเราได้สังเกตการไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มคุยกับแม่เจ้าของร้านบอกแม่คะเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตในการที่จะต้องมีตัว standee พระซึ่งตัว standee นี้ก็คือได้คิดวางแผนกับน้องนักศึกษาฝึกงานนะคะก็จะเป็นน้องนักศึกษาจากมหาลัยมหาสารคามนะคะที่มาช่วยกันออกแบบว่าเราจะทำ standee พระออกมายังไงที่เราเอาไปตั้งตรงตลาดเนี้ยแล้วแบบคือทุกคนเห็นแล้วว่าอุ๊ยฉันจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องการใส่บาตรนะแต่มันมันด้วยการออกแบบที่มันระยะเวลาที่สั้นนะคะแล้วก็เราก็จะต้องดึงหัวใจหลักออกมาตอนนี้เราก็เลยได้ standee พระออกมาสองชิ้นงานก็คือเป็น standee พระที่สุขภาพดีนะคะชิ้นหนึ่งแล้วในบาตรของท่านนะคะก็จะประกอบไปด้วยอาหารที่ญาติโยมใส่บาตรที่เป็นเพื่อสุขภาพแต่อีกชิ้นงานหนึ่งก็จะเป็น standee พระที่มีรูปร่างอ้วนค่ะแล้วในบาตรของท่านก็จะเป็นในเรื่องของอาหารที่เป็นอาหารที่ทำลายสุขภาพนะคะแต่ทั้งสองชิ้นงานนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของหลอดเลือดแล้วก็หัวใจค่ะก็จะชี้ให้เห็นได้ง่ายแล้วก็คิดว่าเมื่อเราตั้งปุ๊บถ้าทุกคนมองปลื้ดออกมาด้วยแว็บแรกก็อาจจะอาจจะคิดคิดได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีข้อสงสัยแต่ข้อสงสัยนี้คือเดี๋ยวเราจะไปยืนอธิบายค่ะเราก็จะไปขออนุญาตให้แม่นะคะว่าเราจะขอตั้งตรงนี้แล้วทีมงานนะคะโชคดีก็ตรงที่ว่าจุดที่เราไปอะค่ะก็คือเป็นจุดที่พระท่านนะคะมายืนรอบิณฑบาตอยู่นะคะแล้วตรงนั้นก็จะมีญาติโยมนะคะนำอาหารมาถวายค่อนข้างเยอะก็จะมีทั้งซื้อจากร้านร้านตัวอย่างที่เราที่เราไปคุยด้วยนะคะแล้วก็จะมาจากที่อื่นด้วยนะคะตรงนี้ก็เลยเป็น กิจกรรมที่แบบเอ้ยพอเราทำไปแล้วตลอดเดือนกุมภานะคะที่ไปแล้วก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วแบบร้านอาหารใส่บาตรใส่ใจต้นแบบของเราเนี่ยก็คือแม่ค่ะได้พูดเลยว่าจากตอนแรกก่อนที่โครงการที่แม่จะรู้จักกับทีมงานรู้จักกับเราเนี่ยข้าวกล้องที่ร้านมีอยู่แต่เป็นหม้อเล็กๆหม้อไม่ใหญ่นะคะแต่หลังจากนั้นปุ๊บเรามาให้ความรู้จนประชาชนเริ่มคุ้นชินกับเราเริ่มคุ้นชินกับตัว standee พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แม่บอกเลยว่าข้าวกล้องอ่ะเพิ่มเป็นหม้อที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ขายหมดด้วยแล้วเมื่อไหร่ที่ประชาชนบอกว่าข้าวอ่าซื้ออาหารใส่บาตรชุดหนึ่งทางร้านค่ะก็จะหยิบข้าวกล้องเป็นอัตโนมัติเลยใส่ลงไปในถุงแล้วก็จะตามด้วยกับข้าวที่เป็นเมนูที่เป็นสุขภาพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามงบประมาณที่ลูกค้ากำหนดด้วยเพราะว่าที่ร้านนี้ค่ะจะบอกเลยว่าแม่ขายของไม่แพงแต่ของมีคุณภาพมากเนี่ยค่ะก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราแบบเกิดความรู้สึกดีๆที่ว่าแบบเราไม่คิดเลยว่าเราจะเจอร้านที่ร่วมมือกับเราแล้วก็พอเราได้ได้ทำงานร่วมแล้วแบบคือไม่ได้หวังแค่ว่าจะทำงานให้ผ่านไปวันๆหรือว่าเป็นร้านที่แม่ทำอาหารแล้วแบบขายไปโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพแต่กลับเป็นว่าร้านนี้นะคะใส่ใจในทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะคะในเรื่องของราคาด้วยที่ไม่ได้เอาในเรื่องของกำไรเยอะเลยรสชาตินะคะคือไม่ได้ขี้เหร่ตามปริมาณเงินคือแม่ขายไม่แพงในร้านของแม่นะคะก็จะมีในเรื่องของการเอื้อต่อการที่ให้ลูกค้าได้ทำบุญเมื่อซื้อของใส่บาตรแล้วนะคะกิจกรรมที่เราจะต้องทำคู่ก็คือในเรื่องของการกรวดน้ำค่ะแม่ก็จะมีอุปกรณ์ให้ลูกค้าทุกคนโดยที่ไม่คิดมูลค่าค่ะตรงนี้ก็เลยแบบเป็นสิ่งที่เราได้สัมผัสเห็นแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนละแวกนั้นนะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการใส่บาตรที่ที่เราได้เก็บข้อมูลค่ะก็เห็นได้ชัดด้วยค่ะ จริงๆแล้วตอนที่ไปติดต่อแรกๆเลยเนี้ยถ้าถ้าพูดในตามหลักของวิชาการเนี้ยเราอาจจะยังไม่ได้มองถึงตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยเจอนะคะเพราะกิจกรรมแบบนี้มันมันไม่ได้ว่าหาได้ง่ายๆแล้วก็ร้านที่จะร่วมมือกับเราอ่ะมันก็จะหาได้ไม่ง่ายแต่ในในเบื้องต้นที่หนูไปอะค่ะหนึ่งก็คือหนูดูในเรื่องของการเปิดใจของเจ้าของร้านก่อนนะคะถ้าเราเดินไปแล้วเราคุยแล้วเจ้าของร้านไม่เปิดใจเราก็ไม่มีทางที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ได้คือเจ้าของร้านนะคะท่านเป็นสามีภรรยากันก็คือแบบน่ารักมากแล้วก็เปิดใจแล้วก็พร้อมพร้อมที่แบบว่าจะทำตามในสิ่งที่ที่แบบเราไปรณรงค์ทำยังไงที่สุขภาพพระสงฆ์จะแข็งแรงนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นด่านแรกเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่หนูได้เฝ้าติดตามก็คือในเรื่องของสุขาภิบาลอาหารนะคะคือร้านนี้จะเป็นร้านอาหารที่มีการประกอบอาหารปรุงสดใหม่ๆไม่ได้ทำแบบค้างเอาไว้แล้วก็วางกองคือร้านนี้จะขายดีมากนะคะก็คือแม่ทำเสร็จร้อนๆนะคะของก็จะออกมาตั้งอยู่หน้าร้านแล้วลูกค้าก็จะจับจ่ายแบบเลือกซื้อได้เลยนะคะแม่มีการคัดสรรในเรื่องของวัตถุดิบที่นำมาทำเป็นเมนูแต่ละเมนูนะคะ ไม่ใช่ที่ว่าเลือกที่แบบเน้นขายในปริมาณเยอะๆแล้วแบบอ่าไม่ได้คำนึงถึงอ่าคุณภาพอะไรเลยอย่างเงี้ยคือร้านเนี้ยหนูบอกได้เลยว่าไม่ใช่นะคะแม่มีความแบบจิตใจที่ดีด้วยนะคะก็คือแบบพยายามแบบเอาทุกอย่างแล้วลูกค้าคือไม่ใช่กินครั้งเดียวแล้วไม่มานะคะถ้าเกิดสังอ่าหนูไปอยู่มาเดือนหนึ่งเนี่ยลูกค้าที่ร้านนี้จะเยอะมากแล้วเป็นลูกค้าเดิมๆทั้งนั้นก็เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าอาหารที่เนี่ยมีความสะอาดนะคะแล้วก็ใส่ใจในเรื่องคุณภาพวัตถุดิบนะคะส่วนในสุขาภิบาลอาหารเบื้องต้นที่สังเกตก็คือแม่ก็จะมีการในเรื่องของสวมแมสนะคะแล้วก็ใส่เอี๊ยมนะคะแล้วก็มีการใส่หมวกนะคะส่วนอาหารที่จัดวางนะคะก็คือจะอยู่ในภาชนะที่เป็นสแตนเลสแต่เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารที่เราต้องตักขายการการที่มันจะปิดมันมันก็เลยไม่มีเวลาเพราะมันมันต้องตักตลอดค่ะในตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีคำไปแนะนำอ่าหลังจากนี้อีกต่อไปนะคะซึ่งทางร้านเขาเขาพร้อมที่จะร่วมมือกับเราไปตลอดถึงแม้ว่าหนูจะจบโครงการที่หนูจะต้องไปยืนในทุกๆเช้าแล้วก็ตามแม่ก็คือบอกมีอะไรที่ดีหรือแนะนำให้ร้านแม่จะต้องพัฒนาก็คือยินดีอะค่ะ คือจริงๆแล้วหนูต้องการคำว่าเป็นบวรซื้อของจากตรงนั้นจากตลาดจากแหล่งชุมชนตรงนั้นมาแล้วก็เดินเข้ามาต่อที่วัดอ่ะเราก็เลยอยากรู้ว่าในกลุ่มคนต่างๆที่มาถวายอาหารที่วัดเนี้ยซื้ออาหารอะไรบ้างก็เลยอยากมาดูว่ามีมีการใส่ใจในอาหารที่นำมาใส่บาตรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเมื่อพอเราได้ไปสังเกตปุ๊บเราก็จะมีขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสนะคะก่อนที่ท่านจะในเรื่องของการอ่าฉันอาหารเราก็จะขออนุญาตในการให้ความรู้คือเราจะถวายถวายความรู้ให้กับพระสงฆ์ที่นั่งรออยู่ด้วยแล้วก็ให้ความรู้กับญาติโยมที่ที่มานั่งรอถวายอาหารในในวันนั้นค่ะก็จะให้ความรู้ในเรื่องของอาหารที่เราควรเลือกใส่บาตรแล้วเราก็จะชี้แจงว่าเพราะอะไรเราถึงมาใส่ใจในตรงนี้ถ้าทุกคนไม่ใส่ใจแล้วสุขภาพพระสงฆ์จะเป็นยังไงแล้วหนูก็เลยบอกว่าเราเป็นที่มาที่ไปในเรื่องของการรณรงค์ให้พระสงฆ์มีสุขภาพดีค่ะก็จะเริ่มก็คือก็จะล้อจากชุมชนแล้วก็มาที่วัดค่ะพอเมื่อเมื่อมาที่วัดเสร็จเราก็รู้แล้วว่าอืมเมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วเราควรมีจุดนิทรรศการการเรียนรู้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือให้ความรู้ในเรื่องของโภชนาการหรืออื่นๆที่เกี่ยวกับกับการมีสุขภาพดีอะค่ะหนูก็คือมีมีการจัดตั้งนิทรรศการอยู่ที่วัดด้วยเมื่อทุกคนใส่บาตรหรือทำบุญอะไรเสร็จแล้วก่อนกลับบ้านก็จะเชิญชวนให้มาแวะที่จุดนิทรรศการของเราเพื่อมารับความรู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการกระตุ้นเป็นการแบบเหมือนตอกย้ำให้เห็นบ่อยๆแล้วเขาก็จะได้เริ่มมีการปรับเปลี่ยนค่ะประมาณนี้
ก็คือ standee ก็คือเป็นสื่อสื่อชนิดหนึ่งค่ะที่แบบเข้าถึงได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเป็นไอเดียว่าถ้าสมมติเอามาตั้งในที่ชุมชนอย่างเงี้ยประชาชนสามารถมองแล้วก็รู้เลยว่าอันเนี้ยคืออะไรค่ะแล้วทำไมถึงเป็นพระสองรูปใช่ไหมคะเพราะว่าหนึ่งก็คือเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยพระที่มีการใส่บาตรด้วยผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีสุขภาพที่ดีและส่งผลต่อเอ่อระบบภายในร่างกายยังไงกับพระที่เอ่อ มีการใส่บาตรด้วยอาหารที่มีไขมันสูงหรือคาร์โบไฮเดรตสูงอย่างเงี้ยก็คือ มีรูปร่างที่อีกอย่างหนึ่งเพื่อแล้วก็เป็นแบบภายในร่างกายเนี่ยมีสุขภาพร่างกายยังไงอะค่ะก็เลยเป็นเปรียบเทียบสองอันให้ชัดเจนประชาชนจะได้แบบมองออกมาก็เลยเห็นเลยว่าเออ ใส่บาตรอย่างนี้กับอย่างนี้มันแตกต่างกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างตอนแรกที่น้องเหมียวเข้ามานะคะ คือด้วยแบบอ่า น้องเหมียวเขาก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการใส่บาตรของพระสงฆ์เกี่ยวกับการใส่ใจของสุขภาพพระสงฆ์ตามปกติที่ร้านจะจะเน้นอยู่แล้วว่าหนึ่งกับการที่ใส่บาตรเราต้องเน้นความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็การเลือกวัตถุดิบกับการที่เราต้องใส่ใจคือที่ร้านจะใส่ใจอยู่แล้ว เพราะว่า ปกติจะเป็นคนที่ชอบทำบุญกับการที่เราถ้าเราจะใส่ให้พระสงฆ์ไป ถ้าเราใส่อาหารที่ไม่ดี มันก็จะเป็นภัยกับ เป็นกับสุขภาพของพระสงฆ์เอง คราวนี้พอคุณเหมียวเข้ามามันก็เลยเหมือนตรงคอนเซปต์ของที่ร้านเราว่าโอเคการใส่ใจกับพระสงฆ์มันก็ตรงคอนเซปต์เรา คราวนี้หลังจากที่คุณเหมียวเข้ามาปั๊บก็เหมือนได้มาต่อยอดตรงนี้ทีว่าโดยที่ร้านจะมีทั้งข้าวกล้องทั้งข้าวข้าว ข้าวข้าวขาวข้าวสวยนะคะโดยโดยที่ให้เลือกลูกค้าเลือกแต่โดยที่คุณเหมียวเข้ามาปั๊บก็เหมือนมารณรงค์เกี่ยวกับข้าวสุขภาพมันก็เป็นการต่อยอดเราก็ได้แนะนำเกี่ยวกับผู้คนที่มาใส่บาตรคราวนี้ผู้คนที่เข้ามาเขาก็เริ่มตอบรับเริ่มที่จะใส่ใจแล้วว่าสุขภาพของพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจุดหลักของที่ร้านก็คือด้วยแบบจะเน้นอยู่แล้วว่าวัตถุดิบ คือต้อง ต้องต้องดีอ่ะต้องดีเพราะโดยปกติจะจะเน้นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็หนึ่งสมมุติ พอเราเน้นตรงนั้นมาปั๊บถามว่าต้นทุนสูงไหมสูงถ้าเราเลือกแล้วคนกิน คนกินกินเข้ามาใช้เข้ามาใช้แล้วโดยที่เขาได้รับของที่มีคุณภาพเขาก็กลับมาพอกลับมามันก็เหมือนต่อยอดมันก็ทำให้เรามีการเพิ่มเพิ่มอาหาร ถ้าถามว่า อ่า วัตถุดิบแพงไหม แพง แต่ถ้าเราคิด คิดตรงนี้จริงๆ จริงใจกับลูกค้า ถึงแม้ว่ามันของมันจะแพง แต่การกลับมาของลูกค้ามัน มัน มัน มันจะได้มากกว่าที่ ที่เราจะคิดค้ากำไร แล้วคือที่ร้านจะไม่คิดว่ากำไรตรงนี้ต้องสูง ต้องสูง เราต้องมาคิดว่าสิ่งนี้ได้หรือไม่ได้ เราต้องมา balance กันอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเช้ามาก็ส่วนใหญ่เมนูก็จะแบบ อ่า ส่วนใหญ่เราจะสั่งล่วงหน้าแล้ว แล้ว เอ่อ ของก็จะมาส่งตอนเช้า ทุกอย่างก็จะทำให้เสร็จเพียงแต่ว่าเรามาล้างมาปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็การคิดเมนูก็คิดว่าเราจะมองแล้วว่าตรงเนี้ยคือที่บ้านจะเป็นติดตลาด เราสามารถที่จะมองได้ออกว่าเฮ้ยวันนี้ทำอะไร เพียงแต่เราจะไม่ให้ซ้ำ ซ้ำแต่ละวันมาอย่างเงี้ย แต่มีบางอย่างน้อยอย่างที่จะซ้ำกัน ก็จะมีเป็นข้าวผัด ข้าวกล้องผัด เป็นข้าวผัดนะคะ อันนี้จากที่เริ่มทำมาโอเคนะ ผลตอบรับตอนนี้จากที่เด็กน้อยไม่ทานข้าวกล้อง เริ่มหันมาทานแล้วว่า เอ้ย มันก็อร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย จากที่คุณเหมียวแนะนำมาเราก็เริ่มมาปรับเปลี่ยนแล้ว เป็น เป็นข้าวกล้องข้าวผัด แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นประเภทอาหารมันก็จะมีพวกแกงจืดอะไรเงี้ยค่ะก็เห็น เห็นการเปลี่ยนแปลง บางทีลูกค้าบางอย่างเขาก็เริ่มเปลี่ยนแล้วว่าอันนี้ เอ้ย เดี๋ยวพระจะอะไร ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่โครงการนี้เข้ามานะ จากที่น้องเหมียวและทีมงานแนะนำไป คือโอเค ผลตอบรับกับการที่เขาเริ่มใส่ใจกับพระสงฆ์ที่ว่า เพราะจุดใหญ่ๆที่เราเห็นน่ะ เขาจะซื้อของถูกใส่บาตรพระสงฆ์ แล้วของที่ถูกอ่ะ พี่ก็เคยเห็นแล้วว่ามันเป็นมาจากที่มันแย่มาก แล้วมาใส่บาตรมันก็เลยทำให้สุขภาพของพระสงฆ์คือไม่ดี คือเขาเหมือนไปเปรียบเทียบราคาว่า เออ ร้านนี้ถูกนะ ถุงเท่านี้นะ แต่ได้ถุงใหญ่ แต่หารู้ไหมว่าที่มาที่มาของวัตถุดิบอ่ะ มันไม่ดีเลย นี่แหละมันคือผลทำร้ายของพระสงฆ์ของผู้คนที่เกิดโรคต่างๆ จากที่พี่ไปสัมผัสมานะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราเลือกไม่ดี เนี่ยมันก็เป็นผล แต่ด้วย ด้วยในใจของพี่ว่า ถ้าพี่ทำให้ผู้คนทานเขามีสุขภาพดีหรือพระสงฆ์มี มันก็เป็นบุญกุศลของเรา ก็พยายามคิดแล้วเราใส่ใจกับตรงนี้ แรกๆลูกค้าอาจจะมี มีบ้างที่จะมีกระแสมาอะไรเงี้ย เราก็บอกเราพยายามอธิบาย แต่พอเขาเข้าใจว่าโอเคโครงการนี้เข้ามาแล้ว เราก็เริ่มใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองด้วย แล้วของพระสงฆ์ด้วย อย่างจุดแรกคืออยาก อยากเชิญชวนร้านอาหารจาก อืม ที่ ที่ทั่วๆไปบางครั้งเราอยากให้ใส่ใจกับการที่ใช้ของ คือหนึ่งเลือกวัตถุดิบ สองเรื่องความสะอาดนี่เน้นมากที่สุด เพราะว่าหนึ่งบางทีอย่างที่เราไปเห็นก็เลยมีความรู้สึกว่า เออถ้าเขาใส่ใจตรงนี้สักนิดนึงเรื่องความสะอาดเป็นหลักแล้วก็สองเรื่องกับการที่เอาคุณภาพ เอาคุณภาพ คืออย่าหวังว่าคุณจะต้องได้กำไรตลอดได้กำไรตลอดแต่ถ้าคุณทำอย่างถ้าคุณใส่ใจอ่ะสักวันสิ่งผลที่คุณตามมามันได้แน่นอน เพราะอย่างอย่างที่ อย่างที่พี่ประสบการณ์ผ่านมาก็โอเคถือว่า จากที่เราใส่ใจตรงนี้มันต่อยอดมันต่อยอดจนจนทุกวันนี้เราถือว่า เราเราโอเคเลยอะ ถึงอยากให้ฝากร้านร้านที่ทำเหมือนประเภทเดียวกันหรืออะไรเงี้ยใส่ใจกับเรื่อง อ่าวัตถุดิบกับความสะอาดมากๆตรงนี้ นะคะ
เจริญพรโยมอาจารย์ก็คืออย่างวัดบูรในช่วงของวันพระทุกทุกวันพระเนี่ยญาติโยมนอกเหนือจากจะมาทำบุญแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการถวายภัตตาหารของพระภิกษุสามเณรซึ่งจากโครงการนี้ที่เข้ามาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพของพระสงฆ์แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผลตอบรับเนี่ยจะดีขึ้นหลังจากที่เมื่อก่อนๆเนี่ย ญาติโยมจะใส่อาหารบิณฑบาตหรือมาใส่อาหารในตอนเช้าของช่วงของวันพระเนี่ยจะมีอาหารพวกไขมันพวกแกงที่เป็นแกงกะทิซะส่วนส่วนส่วนใหญ่พอมีโครงการตัวนี้เข้ามาอาตมารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเห็นชัดเจนว่าอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายนั้นเน้นอาหารเพื่อสุขภาพของพระสงฆ์โดยเฉพาะอย่างเช่นต้มจืดผักน้ำพริกปลาทูอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งสังเกตเห็นแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นการตอบรับที่ดีต่อ การประชาสัมพันธ์ซึ่งว่าซึ่ง ได้ผลดีเท่าที่ควรก็อยากจะเชิญชวนเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ ใส่บาตรไม่ว่าจะมาทำบุญในวัดก็ตามหรือใส่บาตรตามพระสงฆ์บิณฑบาตในแต่ละวันก็อยากจะให้คำนึงถึงสุขภาพของพระสงฆ์เพราะว่าสุขภาพของพระสงฆ์เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าพระสงฆ์เลือกรับประทานเลือกฉันอาหารที่ ญาติโยมใส่มาแล้วเป็นเรื่องของกะทิของมันก็จะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพของพระสงฆ์ก็อยากจะให้เน้นในเรื่องของอาหารที่เป็นประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการของพระสงฆ์อย่างเช่นแกงจืดผักน้ำพริกปลาทูอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นผลดีต่อพระสงฆ์และพระสงฆ์ก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมที่จะ ประกาศประชาสัมพันธ์เผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไปจ้าเจริญพร
วันนี้ที่มาที่วัดเพราะวันนี้วันนี้วันเป็นวันพระนะครับแล้วก็ทุกวันพระเนี่ยก็ได้มาใส่บาตรที่วัด นะครับ การมาใส่บาตรที่วัดเนี่ย นะครับก็เลยนำอาหาร นะครับมีข้าวมีกับนะครับมีน้ำ นะครับแล้วก็เป็นธรรมดาในการที่เรามาวัดเนี่ย นะครับก็หนึ่งนะครับมีข้าว นะครับแล้วก็มีอาหารหวานคาว นะครับแล้วก็มีน้ำนะครับข้าวก็เป็นข้าวสวยธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นกับข้าวเนี่ย วันนี้เป็นปลาแห้งแล้วก็มีของหวานนะครับก็จะเป็นข้าวต้มมัดนะครับหรือเราจะเรียกว่าต้มผัดแล้วก็น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยนะครับไม่มีอะไรนิทรรศการ นะครับ ที่น้องๆจากสารคามนะครับมาจัดไว้ก็ มาแอบดูของเขาครับก็เลยมาดูว่า อะไรนะครับที่ว่า เราจะมาใส่บาตรแล้วก็ทำให้ พระสงฆ์ของเราเนี่ยไม่อ้วน นะครับก็เลย มาดูนิทรรศการตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วพอดีเขามีอยู่ก็เลยมาแอบดูว่ามีอะไร นะครับที่ว่า จะสามารถที่จะ เอามาเป็น อาหารหรือให้พระท่านฉันเนี่ยนะครับให้ได้ถูกสุขลักษณะนะครับเชิญชมนิทรรศการ นะครับของพระสงฆ์ไทยที่ไกลจากโลกได้นิทรรศการเนี่ยนะครับลุงคิดว่ามันเป็นนิทรรศการที่ดีมากเลยนะครับที่ว่าเออเราดูแล้วเนี่ยเราได้นำไปใช้ว่าพระสงฆ์เนี่ยเมื่อฉันไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อท่านก็จะสามารถไม่ให้เกิดโรคอ้วนได้ นะครับว่าต้องเป็นปกติเนี่ยคนเราเนี่ยรับประทานอาหารก็ต้องเป็นแคลอรี่อยู่แล้วใช่ไหมครับควบคุมแคลอรี่เอาเดี๋ยวพระท่านควบคุมแคลอรี่ไม่ได้เพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเออโยมต้องการฉันแบบโน้นนะฉันแบบนี้นะนะครับอย่างนี้ท่านก็ฉันไม่ได้ส่วนมากที่ ญาติโยมมาส่วนมากจะเป็นอาหารมันๆเป็นไขมันเป็นมะพร้าว นะครับเป็นอาหารที่รับประทานไปแล้วแคลอรี่มันเยอะนะครับแต่ทีนี้ที่เอามาเนี่ยเราพอได้ดูจากนิทรรศการของน้องๆมาจากสารคามก็เลยช่วยได้ความรู้ว่าเออว่าเราจะต้องทำอะไรใส่อะไรให้พระสงฆ์เมื่อท่านรับประทานไปแล้วเนี่ยท่านจะได้ห่างไกลจากโรค
ภาพที่หนูอยากเห็นก็คือหนูอยากเห็น อ่าการการเพิ่มจำนวนของร้านอาหารต้นแบบใส่บาตรใส่ใจในสุขภาพพระสงฆ์ที่เพิ่มเขาเรียกเพิ่มจำนวนร้านเพิ่มขึ้นไปในแต่ละชุมชนของเขตอำเภอเมืองค่ะอันนี้คือภาพฝันที่อยากเห็นแต่ณตอนนี้ภาพฝันแรกที่ที่หนูเคยคิดมาก่อนว่าหนูอยากมีหนูก็หนูคิดว่าหนูทำสำเร็จนะคะก็มีหนึ่งร้านให้หนูได้รู้สึกว่าเราก็ทำได้แล้วแล้วเราก็ผ่านมาได้หนึ่งร้านมันก็ต้องมีร้านที่สอง สามตามมาก็คิดว่าน่าจะก้าวต่อไปได้นะคะแล้วก็ทุกคนคนไทยอะค่ะมีในเรื่องของการจิตใจที่ดีแล้วก็ในเรื่องของการใส่บาตรที่เป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างเยอะเราก็เลยคิดว่านอกจากชุมชนตรงนี้แล้วอะต่อไปเราลองขยายไปชุมชนอื่นๆดูบ้างแล้วมันก็จะต้องเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระบางรูปตอนบ่ายซื้อน้ำปานะมาฉันน้ำหวานน้ำตาลต้นเหตุเบาหวานและความดัน